สวัสดีครับพี่น้อง นี่ครับ เช้ามื้อนี้
เข้ามาดูอะไรกันอะ
เช้าวันนี้นะครับผม เช้าวันนี้ที่สดใส วันทำงานวันเสาร์ เอ้ย วันศุกร์ โอ้ กินข้าวนำกันครับพี่น้อง กินแล้วก็เก็บทิ้งนำเด้อ ฟอร์ดบ่ได้เด้ ฟอร์ดบ่ได้เด้ หลังฟอร์ดนี่เบิ่งหกมุนเอเล่อยู่นี่ บรรยากาศยามเช้าๆ เขาจะไปเฮ็ดงานกันแล้ว
กลับมาจากเลยกูไปโวยวาย
เป็นหยัง
ไอ้ลักคนลงไปใส่วะ ที่ได้บอกพ่อบอกไอ้เต้เอาไปให้อ้ายแล้ว
โอ้โห
เมื่อวานเลย เมื่อวานเลย ใครไม่รู้กูไปไหนวะ
เรียบร้อย
วานเห็นเพื่อนส้มไหม อยู่นี่หรือเปล่าตรงนี้
เองไม่ได้เอากาบเองเอาไว้นี่ เออ
ชิบหายแล้ว
หลอน
หลอนจำบ่ได้ บ่ได้นะ
อยู่กับพี่นี่แหละ
นี่ครับ ผลประกอบการเมื่อคืนครับ ดีไหมครับเมื่อคืน
โอ้ กูบอกคนว่าที่ ถ้าอ้ายบ่ได้ไปออฟฟิศอะ ถ้าพี่ยาสิไป มึงยกพัดลมลงมา ฝากพี่ยาไปเลยเด้อ มันฝากไปแม่งตั้งแต่นี่เลยอะ
ตั้งแต่เขามา
ตั้งแต่เลยอะ
ดีแล้ว มันเนี่ยตึกแล้ว มันย่านลืมไง
ผมให้บุกพุ่มขึ้นไปลงมา บุกพุ่มลงมาสองตัว สองตัวของมันตัวหนึ่ง
แล้วอันนั้นของใครไม่รู้ บ้านพักสีส้มเลย
ของไอ้เจ๊ก ของไอ้เจ๊ก
ว่าสิมาพร้อมแล้วก็ โอ้ มาก่อนดีกว่าเว้ย ง่วงนอน
ไม่รู้เขายกมันยกมาแล้วมั้งน่ะ
จะโมงหอออฟฟิศจะโมง
จักโมงวะ บ่ายกว่าๆ บ่าย 3 บ่าย 4
บ้านพักเล็ก ตาปูหลีกไปแล้ว
หิวข้าว ได้เพิ่นไปซื้อทางไหนข้าว จักโมงเลยคือ
ไอ้เหี้ยแป๊บเลย
เขานัดจักโมง 8 โมง
แล้วหนีไปเชียงใหม่เฉย โอ้โห
ไปตอนไหนเนี่ย
อ้าว รถคันขาวอ่ะ
กินข้าวกันเด้อ ฮะ จะไป แม่จะกินนี่หรือไปกินนู่น
เขากินกันหมดทุกคนเลย
เออ กินนี่ดีกว่า หมากัดกูไหมนี่
ไอ้มอไซค์น่ะ
ไปหาเนื้อกินดีกว่าพี่น้อง ไป บรรยากาศเช้าๆ อย่างนี้ ไปสิพาไปหาแนวอยู่แนวกิน หาแนวยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้า นี่พี่น้อง บ้านที่อยู่ 55/1 นี่ มีน้ำ เอ้า มาแล้ว คันเทา เดี๋ยวว่าคันขาวอยู่ เห็นไหม เช้าวันนี้ที่ระยองนะครับผม เฮ็ดการเฮ็ดงานกันไปตามวิถีของคนใช้แรงงาน หาเช้าก็กินเช้าคือกันนั่นแหละ เช้ากินเช้าเที่ยงแลง โยโฮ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  มีอะหยังกินแน่
อันนี้เป็นลาบหมูค่ะ อันนี้เป็นแกงคั่ว อันนี้แกงอ่อมไก่ มีแกงหมู แกงไก่ ปลาทอด
เดี๋ยวเบิ่งไก่ก่อนครับ ต้มปลา ปลาต้ม
ต้มปลานิลจ้ะ ถุงละ 20 บาท
กิน มันสิ มีข้าวเจ้าบ่
ข้าวเจ้าบ้านหลังนั้นมี
ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถุงละ 20 บาท
อ่ะ ถุงนึง กินข้าวแต่เช้าเถอะเนาะ
หิวข้าวติ
บ่ ข้าวเช้าดอก บ่กินก็สิสวอยนะ
เออ เออ แม่นอยู่ เฮาเฮ็ดงาน
ไป บ่อยากก็ต้องกินแหล้ว เฮ็ดจั่งใดเนาะ เอาข้าวเจ้าถุงหนึ่งครับผม เอาใส่นี่ นี่ใส่นี่ ใส่น้ำกัน
ถ้วยโฟมบ่ครับ
บ่ครับ เอา ขอช้อนนำ
ได้แล้ว มา อันนี้งานใหม่บ่หรือจั่งใด
มางานชัตดาวน์ครับ อันเก่านั่นล่ะ
อ๋อ
เพิ่งชัตดาวน์ ไป ได้แล้วครับพี่น้อง แนวกิน โยนทิ้งให้หมาซะเด้ออ้ายจ๋า ผู้บ่าวฟังลำ ใจดำมันหล่อดี เดี๋ยวนะกินพี่น้อง ผัดผักบุ้ง กินเผ็ดแต่เช้าเลย กับข้าวเจ้า อากาศดีครับ ลมหนาวเริ่มมาแล้ว ลมหนาวเริ่มมาแล้ว ก็สิได้ขยับย้ายซ้ายสวยตัวบัดนี้ สุดยอด สุดยอด มาแล้ว มาแล้ว
ใส่ตัวยังบ่ได้เอามา เข้ามาก่อนเนาะ
สมพิษ เดี๋ยวค่อยยกใส่ ยกรถขึ้นก่อนไหม ยกแกนอยู่บ่ล่ะ นั่นนะ อีก ไหนๆ ก็เอาใส่เลยนั่นนะ สามอย่าง
ยกใส่รถเข็นเลย
เอามา
ตัวนี้เอาให้โยนนะ
เครื่องบิน
อันนี้เอาอันไหนไปอ่ะ
นี่แหละ ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย เดี๋ยวยกทั้งรถเลย
พอละ มันจะหนักเกินไปแล้ว ไปเนาะ
คิดนี่ คิดนี่
เฮ้ย เดี๋ยวพี่ อัน
เครื่องหยังจ๊ะ บักนนท์เอาไปแล้ว
อันเครื่องใคร
อันนี้เครื่อง
โย
นี่เครื่องเอามาใหม่
มีแต่สติ๊กเกอร์วะ
สติ๊กเกอร์พยา
เอาใส่รถคันไหน อ๋อ โอเคจ้า กินข้าวกันเด้อ นี่จะมีบ่ของ เออ เอาขยะไปทิ้งซะ ได้บ่ โอ้ มันติดทางหน้าละ ไปยังตัวสิงัดขึ้น
งัดลงนี่ อยู่ละ มันบอกว่าแล่นเลย
บ่อยู่เด้อ แล่นไปพุ้น เอานั่นละ เอาไว้คือเก่านั่นละ
อันนี้มันมัด
โอ้โห มันหงายท้อง ปะปะละละปะปะปะละละปะปะ ค่อยไปนำแน่
ไปกินเนื้อด้วย
เนื้อใคร โอ้ มีฮอดเม็ดบักไอ้ทานตะวัน ไปพี่น้อง ไปกันเถอะ เฮ็ดงานกันเถอะ ทีมงานคุณภาพ
ไม่ต้องล็อกเด้อ บอก
ให้พี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่พี่น้อง สุขภาพแข็งแรงเด้อ